สวัสดีครับพี่น้อง พบปอกับช่องบ่าวปลาบ้านหนองช่วงสวยๆสวยๆแน่ใกล้10 โมงแล้วครับ10 โมงปลายแล้ว เป็นไงครับพี่น้องมื้อนี้ สำบายดีบ่ ครับมื้อนี้บ่เว้าหลายใหญ่ห่างครับสิมาเว้าเรื่อง มิวสิกเพลง หรือว่า MV เพลง ของน้องอุ๋งอิ๋งครับเพลงหอบฝัน มาหลังฮ้านนะครับพี่น้อง วันที่6นะครับ6 กุมภา นะครับ ซึ่งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มาแสดงอยู่ มหาสารคาม นะครับ เป็นสำคัญคือว่าวันที่6นี่ สิแสดงเขาเจ้าสิถ่าย MV ถ่าย MV พี่น้องมาลุ้นกันพี่น้องว่าผู้ใดสิแสดงแน่นี่ สำคัญมันไปสิแสดงแน่ครับ ผู้ใดสิเล่นเป็นแม่ ผู้ใดสิเล่นเป็นพ่อ ผู้ใดสิเล่นเป็นบอส ผู้ใด สิเป็นตัวสำคัญในเรื่องผู้ใดแน่ครับพี่น้อง นี่มาลุ้นตรงนี้ครับ ผมเชื่อว่าบอสโจยมนินทร์นี่บอสโจยมนินทร์แกเป็นคนสมองเพชรอยู่แล้ว แกต้องจัดเอาแบบเฮาคาดบ่ถึงเลยว่าแกอาจจะเอา แม่แท้บ่ หรือพ่อกับแม่แท้ หรือ แบบใดเฮามาลุ้นกันพี่น้องนี่ผมรอเลยรออยู่ครับรออยู่ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดมาแบบใด เนื้อเพลงเป็นระดับนี้ประมาณนี้เพิ่นสิเฮ็ดมาแบบใดมันสิม่วนส่ำใดมันสิเรียกน้ำตา ให้แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้บ่นี่ตรงนี้นะครับที่ผมมุ่งประเด็น แค่ ได้ฟังเนื้อหาเพลง ก็เฮ็ดให้คน FC ทุกคน น้ำตาคลอน้ำบ่แม่นหน่อยครับพี่น้อง นี่สำหรับเพลงนี้ผมว่าต้องปังแน่นอน ต้องปังครับ แล้วก็มาลุ้นกันว่า MV เพิ่นสิเฮ็ดออกมาดีส่ำใด นี่ครับมาลุ้นตรงนี้ หรือว่าสิแสดงอยู่เวทีบ่ หรือแสดงอยู่บ้านหรือสิประมาณใดครับพี่น้องเนื้อหาเพลง เด็กตาดำๆไอ้หยังก็ไอ้ชุดม.3มันจบกศน.นั่นมันสิประมาณใดพี่น้องเด้อ รอลุ้นกันครับวันที่6นะครับเพิ่นสิถ่าย MV วันที่9เดือนกุมภาเวลา 9 นาฬิกาเพิ่นสิปล่อยเพลงออกมาพร้อมกับ MV พี่น้องมันสิม่วนส่ำใด แต่ว่าม่วนแล้วก็อย่าอยู่ซื่อๆพี่น้อง แชร์อุดหนุนลูกหลานบ้านเฮาให้โด่งให้ดัง ให้มีบ้านคือยังเพิ่นฝันไว้พี่น้องเอ้ยซอยกัน อุดหนุนกันแค่กดแชร์ เที่ยหนึ่งก็ถือดีใจที่สุดแล้วพี่น้องดีใจนำน้องแล้ว รอเบิ่งเด้อครับเด้อเดี๋ยวนี้ผมลุ้นอยู่ผมเชื่อว่า FC ทุกคนนี่ก็ต้องลุ้นคือผมว่า บอสโจนี่เพิ่นสิเอาผู้ใดแสดงแน่นอนผู้ใดสิแสดงเป็นแม่ ผู้ใดสิแสดงเป็นแม่นมบ่หรือผู้ใดสิ อยู่ในจุดใดผู้ใดแน่สิได้แสดงนี่ตรงนี้ครับที่ผมรอลุ้น ผมเชื่อว่า FC ทุกคนก็ต้องรอลุ้นคือผม บอสโจสิแสดงเองบ่ เอาอุ๋งอิงเป็นตัวแสดงเป็นนางเอกเลยบ่หรือเสี่ยวนางเอกมิวสิกทางอื่นมาแสดง นี่ครับตรงนี้ครับ ติดตามนะพี่น้องเด้อติดตามครับกด ติดตามไปเลยช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง ติดตามไปเลยครับติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ย ปฏิว่าผมบ่บอกติดตามไว้ว่าเพิ่นสิประมาณใดผมเชื่อว่าบอสโจนี่แกต้องเฮ็ดออกมาดีแน่นอน พี่น้อง ฟังแต่เนื้อหาเพลง แล้วก็น้องอุ๋งอิงเพิ่นถ่ายทอดเพลงออกมาแบบว่าสามารถ เฮ็ดให้น้ำตาคนซึมได้นี่ผมก็ว่าบ่ธรรมดาครับพี่น้อง ผมว่าเพลงนี้1วัน1ล้านวิวนี่ผมว่าบ่ไกลเกินเอื้อมคันพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุทุกคน ซอยกันเสียซอยกันแซ่ลูกหลานบ้านเฮาพี่น้อง ผมในฐานะ FC อยู่ เชียงรายครับพี่น้องผมอยู่เชียงรายเด้ แต่ผมติดตามน้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ แต่โดนแล้วล่ะ ผมก็ซอยเชียร์ซอยแช่อยู่เพราะปานนั้นล่ะครับพี่น้องอันนี้เฮาบ่ว่าสิอยู่จังหวัดใดบ่ว่าสิอยู่ภาคใดคันเป็น สาวกหรือว่าเป็น FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง <coughs> ซอยกันเด้อ ซอยกันเชียร์ซอยกันแซ่ว่า น้องดังแต่ว่าผมว่าเพลงนี้นี่คุณภาพแน่นอน ผมเห็นน้องไปเข้าห้องอัดได้ฟังที่เพิ่นได้ปล่อยมาเป็นระยะระยะโอ้ขนคิงลุกคนนี้พี่น้องเอ้ย ขนคิงลุกครับพี่น้อง เสียงน้องมีเป็นเอกลักษณ์ของเขา เสียงแบบนี้หายาก ควบคุมการร้องเอง ทนายเอบอสโจแล้วก็อาจารย์แดด ควบคุมเองครับพี่น้อง ควบคุมเอง ผมเชื่อว่าทุกคนนี่ ใจจดใจจ่ออยากฟัง เพราะฉะนั้นครับพี่น้อง อย่าลืม วันที่ 9 กุมภา 2566 นี้ เวลา 9 นาฬิกา จับโทรศัพท์มาไว้ถ่าเลยพอแต่บอสโจปล่อยเพลงมาปุ๊บ เฮาฟัง ฟังแล้วจังแชร์พี่น้อง บ่แม่นว่าเข้าไปแล้วบ่ฟังแล้วแชร์ยอดมันสิบ่ขึ้นพี่น้องบ่ต้องฟังก่อน ฟังให้จบก่อน แล้วค่อยแชร์ มีกลุ่มจักกลุ่มก็แชร์ไป ให้เขาเจ้าได้ฟังเพลงคุณภาพแบบนี้ครับพี่น้อง อันนี้ผมเป็นตัวแทนของ FC หรือเป็นตัวแทนของ FC ทางเชียงรายครับ ขอเชียร์ขอสนับสนุนเต็มที่ เพราะว่าน้องคนนี้ ผมว่า คงสิบ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวัง นะครับ แล้วก็อีกหลาย ผลงาน เพื่อที่เป็น ลำเพลินก็มี สาวส่ำน้อยลำเพลิน สาวส่ำน้อยค่อยฮักบ่แม่นสาวส่ำน้อยค่อยฮัก แล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็ถูกสั่งเลิก โอ้แต่ละเพลงนี่พี่น้อง คือจังบอสโจเพิ่นบอกครับ มันต้องดังเพลงใดเพลงหนึ่ง บ่แน่ครับ อาจจะดังเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านนี่ก็ได้ มันอาจจะโดนชีวิตใครหลาย ๆ คน คือฟังไปแล้วเฮาบ่ต้องไปเปรียบว่ากูต้องเป็นนักร้องเด้กูจังฟัง บ่แม่นครับเฮาต้องเปรียบว่าชีวิตของเฮาต่อสู้แบบใดเฮาไปเปรียบกับน้องว่าสมมุติว่าเฮาเฮ็ดนาจังซี่หรือว่าเฮาไปทำงานหม้องอื่นจังซี่ เฮาคิดว่าเช้าเฮาไปหอบเสื้อผ้าไปทำงาน แล้วเฮามาเปรียบเทียบกับชีวิตเฮานี่มันสิเข้ามากครับ เพลงนี้ สำหรับเพลงนี้นะผมการันตี นะครับ ฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อวันที่9เวลา 9 นาฬิกาเดือนกุมภาพันธ์ 2566 เตรียมตัวได้ครับ จับโทรศัพท์ไว้ชาร์จแบตไว้ได้หลาย บอกพี่น้องนั่งอยู่นำผู้ใดก็บอกเฮ้ยเบิ่งนำเฮาเนี่ยหมอเฮ้ยเพลงนี้เบิ่งนำข่อยแน่ยาย เบิ่งนำข่อยแน่นี่เด็กน้อยบ้านเฮาซอยกันไปครับ เพื่อสิผลักดันน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ให้ อยู่ เทิงดาว ให้จรัส ให้โด่งดัง เพื่อเป็นหน้าเป็นตาแก่ คนอีสานบ้านเฮา พี่น้อง รอลุ้นเด้อพี่น้องเด้อรอลุ้น ครับ คลิปนี้กลับมาฝากพี่ฝากน้อง ซอยเชียร์ซอยอุดหนุนน้องอุ๋งอิ๋งครับ ผมนี่ยอมรับว่า บ่ได้เบิ่งนอนบ่หลับครับ จนผมได้ออกมาเฮ็ด YouTube เชียร์ ตั้งแต่ผมได้เบิ่ง คลิปอุ๋งอิ๋งนี่ ผมก็เริ่มมีพลังขึ้นมาอยากเฮ็ด แต่ก่อนนี่ผมก็บ่เฮ็ด ผมพักไป ผมบ่มีคอนเทนต์ผมบ่มีหยังสิเว้า ครับผมเฮ็ดใหม่ครับพี่น้อง เริ่มต้นใหม่ แต่ผมได้เด็กไอดอลที่ดี ผมเห็นบอสโจผมอาจสิบ่ได้นี่กับผมแต่ผมเบิ่งแล้วผมโอเค แล้วก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ออนซ่อนหน้าแก่ครับช่องออนซ่อนหน้าแก่ ขอบคุณพ่อใหญ่ที่เฮ็ดให้ผม เห็นแล้วมีพลัง ได้เห็นการเว้าการจาพ่อใหญ่ผมเลยเอาทักษะตัวนั้นมาเว้านะครับ ขอบคุณหลายๆขอบคุณบอสโจ ขอบคุณช่องทุกช่องที่สนับสนุนนะครับ แล้วก็ที่ลืมบ่ได้ครับพี่น้อง ฝากช่องบ่าวป๋าบ้านหนอง Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ของน้องนี่เด้อครับเด้อ มีหยังหรือมีเหตุการณ์อิหยังเกี่ยวกับวงการหมอลำหรือเกี่ยวกับแถวแถวเชียงรายแหล่งท่องเที่ยวเชียงราย ผมสิถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งแต่ว่าตอนนี้ผมขอเอาเรื่องของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อนนะครับเนาะฝากไว้นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมเนี่ยครับสำหรับมื้อนี้ความสุขจงมีแก่พี่แก่น้อง FC สาวน้อยเพชรแพงแล้วก็ FC ต่างประเทศในประเทศ ทุกภาคส่วน ฝากไว้นะครับเด้อช่องบ่าวป๋าบ้านหนองสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย